กบฏวังหลวงเป็นขบวนการต่อต้านรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามของกลุ่มประชาธิปไตยพลเรือน ซึ่งหมายถึงกลุ่มที่มีนายปรีดีพนมยงค์เป็นผู้นำ การก่อการครั้งนี้เริ่มจากการที่นายปรีดีพนมยงค์เดินทางมาจากกวางตุ้งพร้อมด้วยอาวุธจำนวนมาก มาถึงประเทศไทยในราววันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2492 และได้จอดเรือที่บริเวณเกาะเสม็ด จากนั้นก็เดินทางไปยังศรีราชาเพื่อติดต่อประสานงานกับฝ่ายเสรีไทย โดยอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพลเรือตรีทหารขำหิรัญแห่งกรมนาวิกโยธิน และมีนายทวี ตเวทิกุลเป็นผู้ช่วยประสานงาน เป้าหมายการก่อการครั้งนี้ นายปรีดีต้องการเข้ามาเพื่อเจรจา ให้ฝ่ายจอมพลป.กับคณะรัฐประหารรับเงื่อนไขโดยสันติวิธี แต่เหตุการณ์ไม่เป็นไปตามที่คาดคิด ต่อมาในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2492 ฝ่ายของนายปรีดีที่เรียกตัวเองว่าขบวนการประชาธิปไตย 26 กุมภาพันธ์ 2492 ได้วางแผนซ้อนแผนช้างดำช้างน้ำ ซึ่งเป็นแผนปราบจลาจลของฝ่ายรัฐบาล โดยหลักการที่วางแผนไว้คือใช้แผนยึดอำนาจแบบใต้ดิน